ขว้างเลยเว้ย
และเขาบอกว่า
มึงจะซื้อทำไม รถคันเก่ามึงก็ยังไม่เสีย ปลาส่งออกผมเนี่ยหกเดือนแรกขาดทุน แล้วหกเดือนหลังเนี่ยน่าจะกำไรแบ่งกันแล้วได้ประมาณสามล้าน
อืม
แต่แบ่งกันแล้วสามล้านคือผมกับหุ้นส่วนนะแบ่งกันได้สามล้าน
อืม อืมอืม
เสร็จแล้วปีต่อมาเนี่ย น่าจะคร่าวๆประมาณเก้าล้านกว่าบาท
ธุรกิจปลาเนี่ยเหรอ
อ่าหนึ่งในหนึ่งปีนะ เงินที่เราหาเองนะ
อืมอืม
ตอนนั้นน่ะรถไอ้นี่ออกมา Mazda เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์
โอ้โห
ผมจำราคาได้เลยสองล้านบาท
อืมจัดไหม
มีเก้าล้านนะกำลังมหาลัยจบแล้วแหละแต่ยังอยู่กับพ่ออยู่ ถือโบชัวเนี้ยไปให้พ่ออ่ะก็คือเหมือนบอกเขาอ่ะจะซื้อ
อ่า อ่าจะซื้อนะ
จะซื้อนะ
เออ
ขว้างเลยเว้ย
และเขาบอกว่า
มึงจะซื้อทำไม รถคันเก่ามึงก็ยังไม่เสีย
อืม
มึงคิดว่ามึงมีเก้าล้านมึงรวยนะหรอ มึงใช้สองล้านอ่ะเก้าล้านแปดนี่คือมึงใช้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ ซื้อรถโง่ๆคันหนึ่งอ่ะ
อืม
พ่อผมซื้อเบนซ์ตอนเขามีสองร้อยนะ โดนด่าชิบหายอ่ะ
ไม่ได้ซื้อ
ไม่ได้ซื้อ เขาบอกผมอ่ะ
แต่ เออ
อย่าให้เขาเห็นทำอะไรโง่ๆแบบนี้อีก